พร้อมเสียสละ จิตอาสาเราภาคภูมิใจ พร้อมที่จะให้โดยมีหวังสิ่งใดตอบแทน
ทำด้วยสองมือและจิตใจยิ่งใหญ่สุดแสน น้ำใจไม่เคยขาดแคลน เราจิตอาสา
มุ่งมั่นทำด้วยจิตที่คิดจะให้
โดยแรงกายบวกแรงใจและจิตศรัทธา
เหงื่อที่รินเหงื่อที่ไหลคุ้มกับสิ่งที่ได้กลับมา
เป็นพลังนำพาสู่ความสุขใจ
มุ่งมั่นทำด้วยจิตที่คิดทำดี ปรารถนาให้โลกนี้น่าอยู่สดใส ช่วยกันทำเพื่อส่วนรวมเท่าที่มีเท่าที่ทำไว้ นำสายทานนำใจไหลไปทั่วแดน
สวัสดีครับ กับผมจ่าสิบเอกสุภเมธโยธินทวี ได้รับมอบหมายจากพันโทอัครวัฒน์ว่องวิษณุวงศ์ผู้บังคับกองพันฐานช่างที่ สี่ร้อยเอ็ด กองพลพัฒนาที่ สี่ ที่ก่อนดำเนินรายการไลฟ์สดผ่าน เฟซบุ๊ก โรงเรียนจิตอาสาพระราชทาน โดยหน่วยจิตอาสากองพันฐานช่างที่ สี่ร้อยเอ็ด กองพลพัฒนาที่ สี่ สำหรับในวันนี้เป็นตอนจิตอาสาช่วยเหลือประชาชน ซ่อมปรับปรุงที่อยู่อาศัยกลุ่มเปราะบาง กลุ่มคนยากไร้ กลุ่มผู้สูงอายุ ตำบลโคกชะงาย อำเภอเมืองจังหวัดพัทลุงซึ่งในช่วงรับชมรายการท่านผู้ชมสามารถขอความช่วยเหลือกันมาได้ ผ่านโรงเรียนจิตอาสาพระราชทาน ซึ่งได้เปิดศูนย์จิตอาสาช่วยเหลือประชาชน เพื่อรับแจ้งเหตุและความเดือดร้อนต่างๆ หากมีเหตุหรือต้องการความช่วยเหลือในพื้นที่ใด สามารถแจ้งมาได้ ห้า ช่องทางนี้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะครับ หนึ่ง คอมเมนต์แจ้งเหตุใต้โพสต์ สอง ส่งข้อความผ่านแชท Facebook Messenger สาม ส่งข้อความช่วยเหลือผ่านไลฟ์สด สี่ สายด่วน หนึ่งห้าหนึ่งศูนย์ ห้า สแกน คิว อาร์ Code แชทร้องทุกข์ตาม คิว อาร์ Code ที่แสดงอยู่ใต้จอภาพนี้ได้เลยนะครับและขอเชิญชวนท่านผู้ชมช่วยกันกดแชร์กดไลค์ร่วมแสดงความคิดเห็นและกด Subscribe เพจโรงเรียนจิตอาสาพระราชทานกันด้วยนะครับ สำหรับกิจกรรมในวันนี้ได้รับเกียรติจากเทศบาลตำบลโคกชะงายสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดพัทลุงร่วมกับประชาชนจิตอาสาและกำลังพลจิตอาสาจากกองพันทหารช่างที่ สี่ร้อยเอ็ด กองพลพัฒนาที่ สี่ ในการสนับสนุนงบประมาณและกำลังพลจิตอาสาช่วยเหลือประชาชนเพื่อซ่อมปรับปรุงที่อยู่อาศัยให้กับกลุ่มเปราะบางกลุ่มผู้สูงอายุและกลุ่มผู้ยากไร้ในตำบลโคกชะงายก่อนที่จะไปรับชมกิจกรรมในวันนี้เราไปรับทราบถึงที่ไปที่มาของการจัดกิจกรรมในวันนี้จากเทศบาลตำบลโคกชะงายกันก่อนเลยครับ
พร้อมเสียสละจิตอา
ครับคุณท่านผู้ชมครับตอนนี้เราก็อยู่กับว่าที่ร้อยตรีวุฒิรัตน์นุ่มเรืองนักพัฒนาการนักพัฒนาชุมชนเทศบาลตำบลโคกชะงายนะครับ ซึ่งวันนี้ทางเทศบาลได้มอบหมายให้น้องโบ๊ทนะครับได้พาพวกเรานั้นไปรับทราบถึงที่ไปที่มาของโครงการสร้างบ้านให้ผู้ยากไร้ผู้เปราะบางและก็กลุ่มผู้สูงอายุนะครับ ก่อนที่จะไปชมพื้นที่หน้างานกันนั้นขอให้น้องโบ๊ทได้เล่าถึงที่ไปที่มาของโครงการนี้หน่อยครับ
ครับเนื่องจากทางเทศบาลตำบลโคกชะงายครับ โดยการนำบริหารของนายเสถียรธรรมเพชรนะครับ นายกเทศมนตรีตำบลโคกชะงายได้เล็งเห็นถึงความสำคัญด้านการศึกษาของเด็กๆ
ครับ
แล้วก็คุณภาพชีวิตของ ของเด็ก แล้วก็วัยเปราะบางในพื้นที่ผู้สูงอายุ แล้วก็ผู้พิการในพื้นที่ครับ
ครับ
จึงได้ให้ทาง ทางกระผม แล้วก็ทางฝ่ายปกครอง ได้เค้นหา ครัวเรือนในพื้นที่นะครับ
ครับ
ที่มีสภาพเปราะบาง แล้วก็ได้ทำการคัดเลือกโดยการโหวตและตามการประชุมรายเดือนประจำเดือนของหมู่บ้านนะครับ
ครับ
ครับ ซึ่งในปีนี้เราก็ได้จำนวนกลุ่มเปราะบางจำนวนงบยุทธศาสตร์จังหวัดจำนวนสี่หลังนะครับ
ครับ
แล้วก็กลุ่มผู้สูงอายุจำนวนสี่หลัง
ครับ
แล้วก็ผู้พิการจำนวนหนึ่งหลังนะครับ
ครับ
รวมทั้งหมดเป็นจำนวนสิบหลังนะครับ
ครับ แล้วหลังจากนี้ก็ต้องขอรบกวนให้ พี่โบ๊ทนะครับได้พาพวกเราไปเยี่ยมชมพื้นที่การทำงานหน้างานกันเลยครับ ครับ
พร้อมเสียสละจิตอาสาเราภาคภูมิใจ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
พร้อมที่จะให้โดยไม่หวังสิ่งใดตอบแทน
ครับท่านผู้ชมครับและตอนนี้เราก็อยู่กับท่านพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์พร้อมกับเจ้าของบ้านนะครับและเจ้าหน้าที่ของเทศบาลตำบลโคกชะงายนะครับซึ่งในวันนี้ก็จะได้สัมภาษณ์ท่านพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดพัทลุงนะครับถึงที่ไปที่มาของโครงการในการสร้างบ้านให้ผู้ยากไร้ในวันนี้ครับ ขออนุญาตให้คุณพี่ได้แนะนำตัวนะครับ
ค่ะสวัสดีค่ะดิฉันนางมณีสารผล พัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดพัทลุง เป็นจิตอาสา เก้าศูนย์สี่ หลักสูตรพื้นฐานรหัส สามขศูนย์หกสาม นะคะ ก็วันนี้เนื่องจากว่ากระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะคะ
ครับ
ได้เล็งเห็นความสำคัญในด้านการ ปรับปรุงสภาพแวดล้อมที่อยู่อาศัยเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนในกลุ่มในกลุ่มเปราะบาง
ครับ ครับ
นะคะ โดยอย่างยิ่งผู้ว่าราชการจังหวัดพัทลุงก็ให้ความสำคัญนะคะ ในการดูแลคุณภาพชีวิตด้านที่อยู่อาศัยเป็นสำคัญนะคะ
ครับ
ซึ่งซึ่งเราในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก
ครับ
เราได้รับการสนับสนุนงบประมาณนะคะ
ครับ
จาก จากแหล่งต่างๆ ไม่ว่าจากกระทรวงก็ดี จากจังหวัดก็ดี จากกลุ่มจังหวัดก็ดีเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตกลุ่มเปราะบางนะคะ
ครับ
ซึ่งกลุ่มเปราะบางของเราที่ได้รับการพิจารณานะคะข้อหนึ่งคือเป็นผู้สูงอายุตรงนี้ก็จะได้รับงบประมาณปรับสภาพแวดล้อม
ครับ ครับ
จากกรมกิจการผู้สูงอายุ
ครับ
นะคะ กลุ่มคนพิการก็จะได้รับงบประมาณจาก กรมของคนพิการนะคะ
ครับ
และกลุ่มเปราะบาง กลุ่มเปราะบางในจังหวัดพัทลุงเหมือนน้องเจ้าของบ้านนะคะเป็นกลุ่มเปราะบางในฐานะที่เป็นแม่เลี้ยงเดี่ยว
ครับ ครับ
ไม่มีที่อยู่อาศัยเป็นของตนเองนะคะ
ครับ ครับ
ก็ได้รับการพิจารณาตรงนี้นะคะ ซึ่งกลุ่มเปราะบางที่ไม่ใช่ผู้สูงอายุ ไม่ใช่คนพิการ ก็จะได้รับงบประมาณจัดสรรจากงบยุทธศาสตร์จังหวัด
ครับ
ซึ่งหลังละไม่เกิน สามหมื่น บาท
ครับ
นะคะ ซึ่งตรงนี้เราก็มีข้อจำกัดก็คือเราให้เฉพาะสมทบค่าวัสดุก่อสร้าง
ครับ
เราไม่มีงบประมาณในการ ค่าช่างค่าแรงงาน
ครับ
นะคะตรงนี้
และไม่ทราบว่าโครงการของพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์โครงการนี้เรามีมานานหรือยังครับและคาดว่าจะมีต่อไปอีกนานแค่ไหน
ที่จริงในในการซ่อมแซมที่อยู่อาศัยเรามีมานานแล้วเราทำทุกปีแต่เนื่องจากว่าปีละอาจจะมีข้อจำกัดเรื่องงบประมาณ
ครับ ครับ
นะคะมันมาเหมือนงบผู้สูงอายุเนี่ยเราได้ปีนี้ร้อยเจ็ดสิบหลัง
ครับ
นะคะงบของผู้ผู้พิการเราได้ห้าสิบหลัง
ครับ
นะคะแล้วงบกลุ่มเปราะบางเราได้จากงบยุทธศาสตร์จังหวัดยี่สิบสองหลัง
ครับ
แล้วก็งบกลุ่มจังหวัดหลังละไม่เกินสองหมื่นบาทได้อยู่ยี่สิบหลัง
ครับ
นะคะแต่อีกส่วนหนึ่งที่มีหน้าที่ในการดูแลเรื่องที่อยู่อาศัยก็คือสถาบันพัฒนาองค์กรชุมชนกอช
ครับ
ซึ่งจะเป็นบ้านก็เรียกบ้านโครงการบ้านพอเพียงชนบท
ครับ
แต่นั้นมันมีงบประมาณไม่มากแค่เพียงปรับปรุงหลังละไม่เกิน สองหมื่น บาท อันนั้นเราได้มาปีนี้
ครับ
สามร้อยเจ็ดสิบสี่ หลัง
ครับ
ค่ะ ซึ่งปีต่อไปก็คงจะมีอีกค่ะ
ครับก็ครับ ครับ ครับและนี่ก็คือวัตถุประสงค์ในการดำเนินโครงการนะครับของสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดพัทลุงนะครับที่ได้คัดเลือกและก็ช่วยเหลือกลุ่มเปราะบางในพื้นที่จังหวัดพัทลุงครับครับก็ต้องขอขอบคุณคุณพี่มณีสารผลมากๆครับผมขอบคุณครับ ท่านผู้ชมครับเดี๋ยวหลังจากนี้ก็จะได้ไปสัมภาษณ์เจ้าของบ้านนะครับซึ่งได้รับการคัดเลือกซึ่งอยู่ในกลุ่มเปราะบางในวันนี้ครับ สวัสดีครับคุณพี่ธนสรดำรัตน์ครับ ครับอยากทราบว่า คุณพี่ธนสรมีความรู้สึกยังไงบ้างครับที่ได้รับการคัดเลือกให้ได้รับ การสร้างบ้านช่วยเหลือกลุ่มเปราะบางในวันนี้ครับก็ต้องขออนุญาตให้คุณพี่ได้แนะนำตัวนะครับพร้อมกับพูดถึงความรู้สึกในใจนิดนึงครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ นางสาวธนสร ดำรัตน์ค่ะ วันนี้มีความรู้สึกดีใจที่ว่าได้รับการคัดเลือกจากหน่วยงานพัฒนาสังคมของมนุษย์นะคะ แล้วก็ทางเทศบาลโคกชะงาย
ครับ ครับ
ได้มีที่อยู่เป็นสัดเป็นส่วน
ครับ
ได้ ดำรงชีวิตต่อไปกับลูกค่ะ และทำมาหากินค่ะ
ครับแล้วในชีวิตประจำวันของคุณพี่เนี่ยมีการน้อมนำเอาหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงรัชกาลที่เก้ามาปรับปรุงใช้ในชีวิตประจำวันในด้านใดบ้างครับ
ด้านต่างในการดำรงชีวิตทุกวันนี้ค่ะ ก็ หนึ่ง
ครับ
แล้วก็ อ่าช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์
ครับ ก็คือปฏิบัติตามแนวทางเศรษฐกิจพอเพียงนะครับช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ด้วยกัน
ค่ะ ค่ะ
ครับผมก็ก็ต้องขอขอบคุณทางคุณพี่ธนสรดำรัตน์นะครับในฐานะเจ้าของบ้านเจ้าของพื้นที่ไปเป็นอย่างสูงนะครับขอบคุณมากครับผมครับ ครับท่านผู้ชมครับและหลังจากนี้ก็คงจะต้องรบกวนทางเจ้าหน้าที่ของเทศบาลและก็เจ้าของบ้านนะครับได้พาท่านผู้ชมนะครับและพวกเราทุกคนนั้นไปชมสถานที่ก่อสร้างบ้านกันจริงๆนะครับและก็คงจะต้องขอลา ท่านพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดพัทลุงณโอกาสนี้เลยครับผมขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
พร้อมเสียสละจิตอาสาเราภาคภูมิใจ พร้อมที่จะให้โดยมีหวังสิ่งใดตอบแทน
ทำด้วยสองมือและจิตใจยิ่งใหญ่สุดแสนน้ำใจไม่เคยขาดแคลนเราจิตอาสา
มุ่งมั่นทำด้วยจิตที่คิดจะให้
โดยแรงกายบวกแรงใจและจิตศรัทธา
เหงื่อที่รินเหงื่อที่ไหลคุ้มกับสิ่งที่ได้กลับมา
เป็นพลังนำพาสู่ความสุขใจ
มุ่งมั่นทำด้วยจิตที่คิดทำดี ปรารถนาให้โลกนี้น่าอยู่สดใส ช่วยกันทำเพื่อส่วนรวมเท่าที่มีเท่าที่ทำไว้ นำสายทานนำใจไหลไปทั่วแดน
พร้อมเสียสละจิตอาสาเราภาคภูมิใจ
พร้อมที่จะให้โดยไม่หวังสิ่งใดตอบแทน
ทำด้วยสองมือและจิตใจยิ่งใหญ่สุดแสน
น้ำใจไม่เคยขาดแคลนเราจิตอาสา
มุ่งมั่นทำด้วยจิตที่คิดจะให้
ด้วยแรงกายบวกแรงใจและจิตศรัทธา
เหงื่อที่รินเหงื่อที่ไหลคุ้มกับสิ่งที่ได้กลับมา
เป็นพลังนำพาสู่ความสุขใจ
มุ่งมั่นทำด้วยจิตที่คิด
สร้างนะครับบ้านให้กับผู้เปราะบางในพื้นที่ตำบลโคกชะงายนะครับซึ่งในวันนี้ทางพี่ปัดและก็ทางทีมงานเทศบาลนะครับก็ได้พาพวกเรามาดูกองวัสดุซึ่งทางเทศบาลได้ให้การสนับสนุนมานะครับว่ามีอะไรบ้างเดี๋ยวจะให้เจ้าหน้าที่ของเทศบาลนะครับได้ ตอบพวกเราครับ
ในส่วนของวัสดุอุปกรณ์ในการก่อสร้างบ้านนะครับ ก็มีปูนตาเสือนะครับ ก็เหล็กกลมในการวางแบบนะครับ แล้วก็มีตะปูนะครับสำหรับทำโครงหลังคา อุปกรณ์ประปานะครับในการทำห้องน้ำนะครับ
ครับคร่าวๆเนี่ยครับอ่าน้องโบ๊ทครับคร่าวๆเนี่ยตามแผนของเทศบาลเนี่ยบ้านหลังเนี้ยเรามีแนวทางในรูปในการสร้างในรูปแบบใดบ้างครับ
ก็คือจะทำวาง พื้นฐานนะครับ แล้วก็ก่อฝาฝาผนัง
ครับ
แล้วก็ทำโครงหลังคานะครับ
ครับ
เพื่อให้ที่เขาได้อยู่ แล้วก็มีการทำห้องน้ำ
ครับ
ครับเพื่อให้ครบในระบบสุขาภิบาล
ครับซึ่งเท่าที่ผมดูในวัสดุอุปกรณ์ในวันนี้ก็ก็จะเห็นด้านด้านหลังมันจะมีปูนซีเมนต์นะครับและมีอุปกรณ์ประปาอุปกรณ์โครงสร้างต่างๆนะครับแล้วก็มีอุปกรณ์สุขภัณฑ์นะครับซึ่งซึ่งก็จะทำกันตรงด้านหน้าที่เรายืนอยู่ตรงนี้นะครับแต่ว่าเนื่องจากวันนี้สภาพอากาศไม่เอื้ออำนวยนะครับในในการที่จะสร้างบ้านหลังนี้นะครับแต่ ทราบมาว่าในโครงการเดียวกันเนี่ยทางเทศบาลโคกชะงายเนี่ยได้สร้างบ้านให้กับผู้เปราะบางเนี่ยหลายหลังด้วยกันนะครับเดี๋ยวก็ขออนุญาตพาท่านผู้ชมเนี่ยไปชมการสร้างบ้านผู้เปราะบางในหลังอื่นๆในเทศบาลตำบลโคกชะงายต่อไปนะครับสำหรับการเยี่ยมชมและก็การสร้างบ้านผู้เปราะบางในพื้นที่โคกชะงายสำหรับหลังนี้นะครับในวันนี้ก็ต้องขอ แยกย้ายกันเท่านี้นะครับแล้วไปพบกันที่บ้านหลังถัดไปครับผมขอบคุณมากครับพี่ผัดครับครับ ครับท่านผู้ชมครับและตอนนี้เราก็อยู่ที่บ้านของคุณป้าปราณีนะครับส่งเสริมซึ่งเป็นบ้านอีกหลังหนึ่งนะครับที่ทางเทศบาลตำบลโคกชะงายของเรานั้นได้ให้การสนับสนุนวัสดุอุปกรณ์นะครับในการเข้ามาต่อเติมซ่อมแซมบ้านนะครับให้สามารถใช้ชีวิตอยู่ได้ครับซึ่งทราบว่าวันนี้บ้านหลังนี้เป็นบ้านของผู้สูงอายุนะครับซึ่งในวันนี้ก็ได้รับความอนุเคราะห์จากทางกองพันทหารช่างที่สี่ร้อยเอ็ดกองพลพัฒนาที่สี่นะครับซึ่งได้จัดชุดปฏิบัติการกิจการพลเรือนนะครับประจำกองพันซึ่งรับผิดชอบอำเภอเมืองนั้นมาร่วมในการปรับปรุงซ่อมแซมบ้านหลังนี้นะครับแต่ก่อนที่จะไปพบกับทางตัวแทนของกองพันทหารช่างที่สี่ร้อยเอ็ดนั้นเราพบกับคุณป้ากันก่อนนะครับขออนุญาตให้คุณป้าได้แนะนำตัวนิดนึงครับ
บ้านส่งเสริม
ครับ
บ้านเลขที่ยี่สิบ
ครับ
หมู่แปดตำบลโคกชะงาย
ครับ ครับ
อำเภอเมืองจังหวัดพัทลุง
ครับ วันนี้คุณป้ามีความรู้สึกยังไงบ้างครับที่ทางเทศบาลและทีมงานทหารมาช่วย ต่อเติมบ้านให้ครับ
ภูมิใจ
ครับ
ภูมิใจมาก
ครับ
มาก เดี๋ยวมา ทำบ้านให้อันนี้ลงเติม
ครับ
ภูมิใจ
ครับ ให้คุณให้คุณป้าได้ฝากอะไรถึงหน่วยทหารในพื้นที่นิดนึงแล้วก็เทศบาลด้วยครับ
รถแต่ว่ามาตั้ม ภูมิใจอ่ะ
ก็ไม่เป็นไรนะครับสำหรับคุณป้านะครับก็
พูดไม่ออก
พูดไม่ค่อยถูกนะครับปลื้มใจนะครับตื้นตันใจที่ทางเทศบาลและทีมงานทหารนั้นได้เข้ามาช่วยปรับปรุงบ้านให้นะครับหลังจากนี้ผมขออนุญาต
ก็ขอบใจแต่ว่าเขามาทำบ้านให้
ครับ ครับผมครับ
ซึ่งแต่ว่าขอบใจแต่เขาหมอบตู้นายซึ่งขอบใจแต่ว่าเขาไอ้ซึ่งแต่ว่า
ครับ
เรื่องตั้งท่าไอ้ห้องน้ำของแรกขอบใจมากมาก
ครับ
แต่เขามาอุดหนุนนาย
ครับ มีอะไรจะพูดถึงเทศบาลอีกไหม
เอ่อ ขอบคุณที่ว่าเขามา
ครับ
มาตุ้มตบป่าตำบ้านให้นายลั่น
ครับในหลังจากนี้ครับ
ขอบขอบใจขอบใจทุกทุกคนที่ว่ามาช่วยตั้มช่วย
ครับ ครับ
ช่วยตั้มช่วย อืม อืม เออ เดี๋ยว
ได้ครับไม่เป็นไรครับได้แล้วครับคุณป้าขอบคุณมากครับเดี๋ยวหลังจากนี้นะครับก็จะให้ท่านผู้ชมเนี่ยเราไปรับ
เดี๋ยวครับ
รับทราบถึงแนวทางการปฏิบัติงานในการซ่อมแซมบ้านหลังนี้นะครับ ซึ่งเบื้องต้นเนี่ยจะมี ตัวแทนชาวบ้านนะครับซึ่งถูกฝ่านำโดยผู้นำชุมชนเนี่ยมาต่อเติมหลังคาอะไรไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งหลังจากนี้นั้นจะเป็นภารกิจของชุดชปกรของกองพันทหารช่างที่สี่ร้อยเอ็ดกองพลพัฒนาที่สี่ซึ่งจะมีแนวทางการดำเนินงานอย่างไรบ้างนั้น เดี๋ยวจะให้ผู้หัวหน้าชุดนะครับ ปฏิบัติการกิจการพลเรือนนั้นได้แนะนำต่อไปครับสวัสดีครับผู้หมวดครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผู้หมวดครับขออนุญาตให้ผู้หมวดแนะนำตัวก่อนครับ
ครับกับผมร้อยโทสุภโชควงศ์ศรีธรรมนะครับหัวหน้าชุดชปกรกองพันทหารช่างที่สี่ร้อยกองพลพัฒนาที่สี่นะครับซึ่งได้รับมอบหมายจากผู้บังคับกองพันทหารช่างที่ สี่ร้อยกองพลพัฒนาที่สี่นะครับโดยพันโทอัครวัฒน์ว่องวิษณุวงศ์นะครับมอบหมายให้กับกำลังพลชุด ปฏิบัติงานนะครับด้านกิจการพลเรือนนะครับก็มาช่วยนะครับ
ครับ
สนับสนุนให้กับเทศบาลตำบลโคกชะงายนะครับในการ ปรับปรุงซ่อมแซมนะครับที่อยู่อาศัยให้กับ ประชาชนในพื้นที่ซึ่งเกี่ยวกับ
ครับ
ผู้อาวุโสนะครับก็ในพื้นที่ก็ โดย ในพื้นที่เนี่ยเป็นหน่วยงานของทหารช่างเราเองนะครับก็ทางผู้บังคับกองพันเนี่ย ท่าน มี การสนับสนุนสนับช่วยสนับสนุนอยู่ตลอดอยู่แล้วนะครับซึ่งก็ปฏิบัติตามนโยบายของกองทัพบกนะครับซึ่งในกองพันทหารช่างที่สี่ร้อยกองพลพัฒนาที่สี่เนี่ย
ครับ ครับ
โดยหลักแล้วมีชุดชปกรประจำพื้นที่ประจำอำเภอซึ่งก็สามารถ ออกปฏิบัติได้ทันทีเมื่อมีการร้องขอครับ
ครับแล้วสำหรับบ้านหลังนี้ทางกรมทหารช่างที่สี่ร้อยเอ็ดนั้น กองพลพัฒนาสี่มีมี แนวทางในการจัดการกับบ้านหลังนี้ยังไงบ้างครับ
ครับก็ขั้นต้นนะครับก็จะเห็นว่าเนื้องานนะครับการปฏิบัติงานก็เรามีการ ขั้นต้นก็ปรับพื้นที่นะครับปรับพื้นที่ด้านหน้าเพื่อเตรียมการในการเทเป็นพื้นคอนกรีตนะครับส่วนนี้ก็กำลังดำเนินการอยู่นะครับส่วนที่สองก็จะเป็น เป็นการติดตั้งแผ่น ฝาผนังนะครับซึ่งมีวัสดุพร้อมอยู่แล้วนะครับนี้ก็จะดำเนินการต่อเนื่องไปจาก การเทคอนกรีตต่อไปครับ
สำหรับในในช่วงนี้นะครับซึ่งในช่วงเป็นช่วงที่ ชุดปฏิบัติการกิจการพลเรือนของกองพันทหารช่างที่สี่ร้อยเอ็ดกองพลพัฒนาที่มารับช่วงนั้นก็คือการปรับพื้นที่เทพื้นจากพื้นดินให้เป็นคอนกรีตแล้วก็เปลี่ยนฝาผนังนะครับซึ่งเรารับช่วงต่อจาก ฝ่ายปกครองของเทศบาลนะครับก็ ต้องขอขอบคุณนะครับทางเจ้าของบ้านนะครับแล้วก็ ร้อยโทสุประโชควงศรีดำนะครับหัวหน้าชุดปฏิบัติการกิจการพลเรือนกองพันทหารช่างที่สี่ร้อยเอ็ดกองพลพัฒนาที่สี่ไว้เป็นอย่างสูงนะครับหลังจากนี้ผมจะ ให้หัวหน้าชุดพาพวกเราไปชมการปฏิบัติงานต่อไปครับขอบคุณครับ
ครับ เอาละครับ สำหรับการปฏิบัติงานนะครับเบื้องต้นก็มีการปรับระดับปรับพื้นที่ก่อนนะครับ เตรียมการนะครับ เราจะใช้เป็นเป็นการตั้งแบบ
ใช้เป็นแบบในตัว
ครับในตัวเมื่อปรับระดับต่างระดับเสร็จเรียบร้อยปรับพื้นที่เสร็จเรียบร้อยนะครับแล้วก็เราก็จะมี ตะแกรงเหล็กนะครับแล้วก็วางพื้นก็ดำเนินการ เทพื้นคอนกรีตต่อไป ส่วนส่วนงานต่อไปนะครับงานติดตั้งฝาผนังซึ่ง มันก็จะมีต้องต้องมีรื้อของเก่าออกจำนวนหนึ่งนะครับแล้วก็จะใช้แผ่น เรียบนะครับแผ่นเรียบแบบนี้ก็ จะมีการทำการติดตั้งนะครับเรียบร้อยต่อไป ครับ งานก็จะประมาณนี้ครับ
ครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับร้อยโทสุประโชควงศรีดำหัวหน้าชุดปฏิบัติการกิจการพลเรือน กองพันทหารช่างที่สี่ร้อยเอ็ดกองพลพัฒนาที่สี่ไว้เป็นอย่างสูงนะครับที่ได้พาพวกเราและท่านผู้ชมทุกท่านนั้น มารับชมการสร้างบ้าน ช่วยเหลือผู้เปราะบางและผู้สูงอายุในพื้นที่ตำบลโคกชะงายอำเภอเมืองจังหวัดพัทลุงสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากครับ
พร้อมเสียสละจิตอาสาเราภาคภูมิใจ พร้อมที่จะให้โดยมีหวังสิ่งใดตอบแทน
ทำด้วยสองมือและจิตใจยิ่งใหญ่สุดแสนน้ำใจไม่เคยขาดแคลนเราจิตอาสา
มุ่งมั่นทำด้วยจิตที่คิดจะให้ โดยแรงกายบวกแรงใจและจิตศรัทธา เหงื่อที่รินเหงื่อที่ไหลคุ้มกับสิ่งที่ได้กลับมา
เป็นพลังนำพาสู่ความสุขใจ
มุ่งมั่นทำด้วยจิตที่คิดทำดี ปรารถนาให้โลกนี้น่าอยู่สดใส ช่วยกันทำเพื่อส่วนรวมเท่าที่มีเท่าที่ทำไว้ นำสายทานนำใจไหลไปทั่วแดน
พร้อมเสียสละจิตอาสาเราภาคภูมิใจ
พร้อมที่จะให้โดยไม่หวังสิ่งใดตอบแทน
ทำด้วยสองมือและจิตใจยิ่งใหญ่สุดแสน
น้ำใจไม่เคยขาดแคลนเราจิตอาสา
มุ่งมั่นทำด้วยจิตที่คิดจะให้
ด้วยแรงกายบวกแรงใจและจิตศรัทธา
เหงื่อที่รินเหงื่อที่ไหลคุ้มกับสิ่งที่ได้กลับมา
เป็นพลังนำพาสู่ความสุขใจ
มุ่งมั่นทำด้วยจิตที่คิดทำดี ปรารถนาให้โลกนี้น่าอยู่สดใส ช่วยกันทำเพื่อส่วนรวมเท่าที่มีเท่าที่ทำไว้ นำสายทานนำใจไหลไปทั่วแดน
ครับในช่วงนี้ขออนุญาตประชาสัมพันธ์ท่านผู้ชมสามารถขอความช่วยเหลือกันมาได้ผ่านโรงเรียนจิตอาสาพระราชทาน ซึ่งได้เปิดศูนย์จิตอาสาช่วยเหลือประชาชน เพื่อรับแจ้งเหตุและความเดือดร้อนต่างๆ หากมีเหตุหรือต้องการความช่วยเหลือในพื้นที่ใด สามารถแจ้งมาได้ทาง ห้า ช่องทางนี้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงได้เลยนะครับ หนึ่ง คอมเมนต์แจ้งเหตุใต้โพสต์ สอง ส่งข้อความผ่านแชท Facebook Messenger สาม ส่งข้อความช่วยเหลือผ่านไลฟ์สด สี่ สายด่วน หนึ่งห้าหนึ่งศูนย์ ห้า สแกน คิว อาร์ Code แชทร้องทุกข์ตาม คิว อาร์ Code ที่แสดงอยู่ใต้จอภาพนี้ได้นะครับ และขอเชิญชวนท่านผู้ชมร่วมกดไลค์ กดแชร์ กดแสดงความคิดเห็นและกด Subscribe เพจโรงเรียนจิตอาสาพระราชทานกันด้วยนะครับ สำหรับการไลฟ์สดกิจกรรมจิตอาสาช่วยเหลือประชาชนซ่อมปรับปรุงที่อยู่อาศัยกลุ่มเปราะบางกลุ่มผู้สูงอายุและกลุ่มยากไร้ตำบลโคกชะงายอำเภอเมืองจังหวัดพัทลุงในวันนี้ขอขอบคุณผู้รับชมและผู้เข้าร่วมกิจกรรมทุกท่านสำหรับวันนี้จิตอาสากองพันทหารช่างที่สี่ร้อยเอ็ดและทีมงานของเทศบาลตำบลโคกชะงายนะครับขออนุญาตยุติการไลฟ์สดผ่าน เฟซบุ๊ก โรงเรียนจิตอาสาพระราชทานไว้เพียงเท่านี้สวัสดีครับ
พร้อมเสียสละจิตอาสาเราภาคภูมิใจ พร้อมที่จะให้โดยไม่หวังสิ่งใดตอบแทน ทำด้วยสองมือและจิตใจยิ่งใหญ่สุดแสนน้ำใจไม่เคยขาดแคลนเราจิตอาสา